ลงได้เนาะหมองหวยตอนเฮาไปบุญนะเฮาไปผู้เดียวเฮาได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันสั้นหวยกันนะ
ไปบุญบรรณของไผ
ตำหมักแตงไข่นกกระทาปิ้งก้นไก่มะขามหวาน
เขาเอากับบ่หนึ่งพี่อ้ายนี่ โอ้ย
นี่จะคอยกินผู้เดียวนี่กะ
ลาบกินบ่ข้าวนี่ลูก
คอยกินไม่ได้หนึ่งไม่ได้กระดกกระเดียแท้
กินข้าวเย็นนั่นแหละมันจะเอ็นไงกูซื้อแตะปีกแล้วมากิน
แม่มากินนะแม่มีอัน
จำเจว
มันเขาเอิดยังเนี่ยไอ้แคท
ปะแปะ ผมมาแปะฮะ
สมปะแปะ
สมปะแปะ
สบายดีพี่น้อง
นี่ก็มีตูดไก่บ่นี่
ไก่กินรสลอยมันสิเป็นหยัง
อืมอืมต้มขาวขาวนะฮะมันสด จะกิน
กินกับมะขามน่ะ
สดกินจังสดฮ้อนๆ
สบายดีปะลุง สบายดีจักเถื่อ
บริหนึ่งมะขามกัน
กูก็ได้ไข่ลูกสี่หน่วย ไข่ปุ้งสี่หน่วย
แม่ใหญ่ยังไม่ทันได้มาอยู่ กินก่อนแม่ใหญ่กินน้ำลัง
ไปงานบุญนะบ่ได้หยังดอกพี่น้องได้แต่ไข่
สวัสด
ไก่
ี
มึงขายนกกระทาไก่ไป
โต๊ะกินกับ
อย่าซอ
มา
เบอร์เอา
อย่าซอ
น่ะไข่นก
มาดูมากินไข่นกนี่ไข่ยักษ์นี่นะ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 โอ้
มา นี่ไก่ นั่ง
น้ำสิกินยังลูก
จะไอ้ยังบาด
อย่ามานั่งอย่ามานั่งนั่งไผนั่งมันสิล่ะนั่งไผนั่งมันยังวะ
ให้นางลงพื้นให้นางลงพื้น
เออทุบ
แกให้น้องแน่ร้อย
ทุบแห้งแล้วที่มันกระมุนมาเลย
อย่าถูกแห้ง
นี่แกใส่นี่ร้อยนี่กามันนะแกให้น้องแน่
อย่าพาวแกให้มัน
อันแล้ว
เออ นี่นี่นี่
มาเด้อพี่น้อง
เออแกโนะ
แต่เนาะ
แก้ให้น้องห้าวแน่
มึงมีเนาะบ่
มึงห้ามมวนบ่ขี่ไรเดอร์นะฮะ
แม่ไม่ได้ให้กี่เฮิงนะ
เฮาแหละ เฮาแหละขี่มักจะเด้อต้องมีเด็กหน่อยในลายน่ะสิตาย
เข้าสู่ใหม่บ่ร้อย
สูบใหม่ตัวตัวตัวทางใต้นะบ้าสูงๆนะ
เฮ้อโตโตโตสูบอัน
ตัวเดินหมอลำเรื่องนะเขาสูบใหม่สูง
บ่ใหม่ อ้าว
ยัง
โอ้ยก่อนนะ
กินเขาวก็จึงเบิ่งนะ
เออไก่กูจ้าหมักแตงมึงเลยนะ
อัน ขึ้น
เออบ่
ขึ้นป้าประมาณครึ่งชั่วโมงอะแม่หยั่วลง
บ้าเกิงชั่วโมงพุติมังห้ามเขาในใส่นี่
ไม่หัว มันเสียเด้อหัว
กันเอาไปสิแหลนหากัน
แม่หยั่วลงมาเลย
ตัวแรมันหัวน่ะ
บางอันหนึ่งนะให้แม่ใหญ่บ่หาขึ้นแม่ใหญ่แม่ใหญ่บ่มีเงินละมาถอดเสื้อให้บางอันนั้นถอดเสื้อมันเสียเด้อนะให้มันขึ้นอีก
อืม อืม
ขึ้นโลดว่ะ
เออเออ
อันฮักกะซื้อบ่ทันได้เบิดง่ายดอกว่ะ
อืม
เฮาขึ้นตัวนี้นะเฮาไอ เออหาพันผู้ใดแม่เขาห้องน้ำอาบน้ำนะสิบพัน
แกให้น้องร้อย
เอาว่าผู้สองพัน
นี่นะอันนี้ กูบ่ทันได้กินซ้
เด็กน้อยนะเขาว่าเอาบ่สองพันกีบค่ะห้องน้ำหาพันยังสิเอารวยโพดโพแท้
อัน <coughs> เพิ่นมาซื้อน้ำจ่ายให้เศร้าบาทเศร้าบาทเขาเอาเศร้าพัน
ำเจ้าบาทสิบห้าพันก็จะ
โอ้
เศร้าพันกูอยากเอาใบเศร้าให้มึงนะ
อาจารย์เทียนคือจะสิบห้า เราเอามาไปไหวผลมันมาแล้วบ่
โหดโพแท้ อ่าอีดำมาตามเคยพี่น้อง
ท่านได้มา
โหดโพมันสิกินข้าวอยู่พุ่นแล้ว
นั่นไง มันขึ้นแล้วก็กินอยู่เทิง
เออ
ไก่กูบอกให้มึงกินเลยตัวนี้กูกิน
คันไปกลางเว้นผัดฮ้อนแดดพายสิไปอยู่เฮือนอยู่ซ่านเขาก็ไปหาอยู่หากิน ไปยามค่ำกับยามเช้าๆสิพ่ออยู่ ไปบอกคนก็ได้ค่ำๆเขาก็มาเฮือนมาซ่านหนังเขาหนังน้ำให้อยู่ให้กินกับพ่อคน
เดี๋ยวนี้นะก็หากลับมา
บักวินนั่นไปกันหนังลังมากกันหนังลังอีร้อยมาแล้วหนังลังน้ำนอง
หมูเมา หมูเมาบ่
เมาเฮานั่งอยู่ได้เฮาตายป่ะซั่นเฮาบ่เขา
เมื่อพูดหน่อยปึกนอนอยู่นะปึ้งขึ้นมาไว้ฮะแม่ว่าบ่เฮามาคำแม่ว่าบ่อยู่
อืม
เอาหยังลูก
พาบักน้อยๆนะไปเป่า
เป่าใส่อันน่ะ
น้าพอง
เป่ายังอันน่ะ
เอา
เป่าแม่กำเริบ
เป่านั่นนี่แหละอื้อ
อืออือ
อยู่ในฟองหรือนาน้องผือน้องผือตายแล้วนั่น
มันคือตายเลย
เอาเพอเราตายแล้ว <coughs> มีแต่ไข่เขาว่าให้มันลายเห็นเนาะมีแต่มันใหญ่เหมือนมันใหญ่เหมือน
อืม
ในงานน่ะนะอุ้มไปในงานน่ะไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือน
เออเขาว่าเอาให้หลาย
จุนดา
ของดาอาเดวกินดามหน่วยแด
ผ่านบักเนื้อบ่เห็นเป็นหยังเว่าว่ามันใหญ่เม่งมันใหญ่เม่งมันบ่เห็นขายจักเทื่อเออ
อ้าวไม่ยายมิ่งเราบ่ได้เป็นหยังได้แล้วนอนแล้วนอนโซ่แล้วก็ยังอันนั่นอยู่พี่เดียวเรา
อืม เราบ่ได้มาเก็บบ่
อืม
กิน
เราบ่ได้ค้างโอ้ยโอ้ย
ให้เท่ากินนะกว่าไข่นะฮะ
เอาไปเถากินน้ำนั่นนี่
เบิ้งนี่เอื้อยสิเบิ้งนี่อันนี้นี่มึง
เอามามาให้เท่ากินนะ
อันนี้ไปเถาอันนี้
แกะเอง
อืมเอ้ยบ่หัวแก้วบ่ได้
อ้าปาก
เออเออเออปลา
กิน
อันนี้ไปให้เถานี่
มาให้เท่าก้อนหนึ่ง
ไปเถา
จักจักหน่วยน่ะชาวพันธุ์
เฮาก็ได้กินหน่วยเดียวไก่กินสามหน่วย
ปลาขอบใจเด้อคือมาเว้าแท้ไข่ก็ได้
มันตามมาหูอาจารย์เพียนแซ่บแซ่บ
ไข่นกกระทาท่านผู้ชม โอ้ยหิวข้าวลอย
บ่ได้หิวแล้วตอนนั้นน่ะ
นี่แต่ว่า
พ่อนกะฮอดบ่เขากันบ่
โอ้ย
โอ้ยเฮากระสอบมือเดียวอาจารย์ตาว่ะ
ซ้อมพอดมือเดียวก็ไปแข่งกันโหลดใครแล้วบ่มันยังเป็นซ้ำนะ
อาจารย์ตาเอาได้สำนี้มันดีแล้วอาจารย์ตา
ซ้อมมือเดียวเบิดมือบ่ได้เบิดมือละครึ่งมือ
โอ้ยสอบสักชั่วโมง
อืม
จิ้มเลย
ทำเลยสิไป
มันได้ซ้ำนะก็ถือว่าดีมีแต่อีร้อยเลย
บ่ฮู้จะบ่ว่าสิไปพ่อน
ฮู้ก็แหละเฮียนบ่ไปครบไปเว้าคือเก่าหั้นแหล้ว
ฮู้กับแบบว่า เขาหากะเซิญมาบ่หรือจั่งใดเขาเซิญมาได้อันนี้นะจังไปนะ
นั่นแหละยังวะ เชิญมาเจาะก็ดอกมันก็บ่ได้เลยเนาะ
รถเอามือหนึ่งมือเดียวเลยอยู่ใครแล้วบ่
หอยชุกแห้งนะที่มันกระมุนนะเฮ้ย
มีแต่อีร้อยแล้วพรบ่ถือหมู่ลงถีบ
น้องพ่อนแน่เบิ่งแต่หมู่
พรกันให้จื้อให้มีสติเขาว่าทุกลับมา
แน่เบิ่งแตะหมูเลยวะ
มีสติ
แน่
อืมไปไป
แน่เบิ่งเอยสอน
ให้มันน้องสาวอีเอื้อยอีน้อยมันพรอ่อนมันยัง
ไอเป็กได้ผู้เป็นอันเป็นอัน เราเป็นผู้หญิงดอกห้องเราอ้ายคือผู้ชายลีเป็นหมอแคน
เอา
เอากินเบิดอีแหละสุ
เอา
มากินน้ำ
กินได้ได้ใครเนี่ยใคร
เออให้เอื้อยกินแหน่เธอเห็นว่าอะไรกะ
เอาหา ไอ้แก่แล้วก็สิกินเอื้อก็ได้
ตูกินลายแล้วก็ให้เอื้อยกินน้ำเหรอวะ
บ่แม่นหาลูกแล้วมาร้อย
อืมมันมาหยาดใน
โอ้ย
นี่ละครับ
มือค่ะ
อืม
ว่ายมาควักน้ำไผ่เอานี่
อันของเอื่อยเด้อ
เอาเนี่ย
อืม
เอาเอ้ยกินหน่อยลูก
นี่นะนี่
ของเฮาเด้อ
คล้ายๆนกเลยนี่นะ
เอากินได้ตอน
นี่โมแม่นบ่
ฮามนาดำไปสาย
โอ้โหจำน้ามาไปส่งก่อนกับควันแม่มาแหวะเอา
ฮะ พอขมวนอยู่ติ
อืมดูเราจะได้ไปใช้
อืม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 หมักเยอะมันขึ้นกระเพราของเธอเยอะนะไก่
ก็คุยแล้ว
จากพันถึงกับจาก
ทำที่บาท
เจ้าพัน
น้ำกินมากินอร่อยทั้งนั้น
หืม
มือนะเฮ้ยว่า
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
ไม่ใช่แซ่บกะ ก็บ่ซื้อมาสองอันเลย
พอแล้ว
ทงเช้าพันหัวได้ร้อย
ว่าอันนี้ของเอื้อยเด้อไก่เอาจับหมักแตงให้มันเดี๋ยวกันมากูเดี๋ยวกันเบิ่งกินจากลูกแหละ
นั่งดีๆนั่งดีๆลูก
บ่กินจากอันแหละ
บอกเอื้อนนะแม่บางครั้งกินบ่จังอันเลย
นับนิ้วมึงดู กินจากอันแหละกินอันเดียว
นี่ฉันว่าเนี่ยเรากินแต่ละไข่แก
โอ้คือบอกเอาไพ่มาใส่
เอาไปมาใส่ทั้งนี้ผัดปันนอนในเฮือนมันบ่ง
เอากะเอาดอกไผ่มาใส่อีกดอกหนึ่งที่นายไปหาเราก็ลุกไปซื้อมาเห็ดแหละ
โอ้ยกระดิ่งนี่ก็สายบักยาวๆหนึ่ง
นอนอยู่นอกนะเปิดพัดลมนะเย็นไว้
มัมมัมมัม
มันเย็นไว้
อืม
เปิดพัดลมนะ
อืม
อยู่ในผัดนานเย็น
ออกมานอนสองสามคืนนะก็สิเอาไปร่มมาเปิด
เห็นว่ากูนอนในเพียงหน้าในนอก เย็นไว้ก็บ่เปลืองไผปานใดเย็นแล้วเราก็ปิดบ่คือในเฮือนได้บ่คืนสะแจ้ง
นี่ยังเกียดที่หน้าคือห้องยามนี้เนี่ย
แล้วห้าลูกมา
พอมันคือบ่ติดแล้วก็สิทธิ์ว่าลงคลิป
เอ้า
เปิดนั่นพอได้เฉยของกูลงไปได้แดงเจอเจอ
ถือเป้งบ่นั่นบ่จ๊ะ
อืม
นักก็ชอบหัวหน้าสิเอาเพลงง่าย
อืมว่าเนาะ
อีตานั่นน่ะว่าวลายอะลี
เอากูร้อย
ตาได้นี่ตาโคโซกนี่บ่ลอย
เป็นนั่งลูก
หึ
ตาโคโซกมันบ่
ๆพบเขาบ่ได้เตะบานบ่บัดนี้
มืออื่นเขาซี่บ่
บ่ได้
อ่ะก็แล้ว <coughs> อะ มือเขาเปิดงานน่ะบ่ได้ซิ่งบ่
บ่มืออื่นพุ่นก็สิ
จริงเหรอเฮ้ย
ลาเลยพี่น้อง
คนเต็มเลย
พอกันคลิปหน้าพูน มึงใหญ่บ่ได้กินดอก ท่านบ่จุง
เอากินหมด
น่ะเฮากินเบิด